สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA กับการย้ายบ้าน อี พี สอง นะครับตอนนี้คือผมไม่ได้ย้ายหรอกครับมีแต่คนอื่นยกแต่ว่าตรงนี้อย่างน้อยเราก็มีบ้านให้ได้ยกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของทีม แอล เอ จริงๆไม่ใช่ทีม แอล เอ หรอกเป็นเมือง แอล เอ เลยครับกำลังประสบปัญหาหนักอย่างที่หลายคนทราบกันดีครับตอนนี้ แอล เอ เนี่ยไฟป่าลุกลามครับโอ้โหมาผลกระทบสร้างมากมายจนทำให้หลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะกับทีม แอล เอ Lakers หรือแม้แต่พวก เอ็น เอฟ แอล เลยเนี่ยจำเป็นนะครับจะต้องยกเลิกการแข่งขันไปซึ่งตรงนี้เนี่ยจากแผนภูมิที่เราเห็นนะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับจุดไฟไฟเนี่ยก็คือว่าช่วงที่แบบเกิดไฟไหม้แล้วเป็นไฟป่านะครับแล้วก็จุดสีดำสี่เหลี่ยมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือบริเวณสนามตรง คริปโต ดอท คอม Arena ก็คือสนามของเลเกอร์อันนี้อะไรเนี่ย SoFi Stadium ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับมันน่าจะอ่านว่าโซฟาใช่ไหมไม่ใช่โซฟีใช่ไหมหรือว่าโซฟีวะเพราะโซฟีมันคือแบบว่าพวกปีกพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออโซฟีแบบกระชับ Stadium เนี่ยก็ทำการหยุดรวมไปถึงตรงนี้ครับ Riviera Country Club Riviera Country Club เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นสนามกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบชื่อดัง และตรงนี้เขาก็มีภาพมาด้วยนะครับว่าโอ้โหตอนนี้อยู่ในสนามกอล์ฟเนี่ยยืนในสนามกอล์ฟเนี่ยเห็นบริเวณไฟที่แบบลุกลามมาตรงขนาดนี้เลยนะครับอันนี้มันน่ากลัวมากเลยเนี่ยเดี๋ยวดูท่านผู้ชมดู Rose Bowl Stadium Rose Bowl Stadium เนี่ยก็คือเหมือนเป็นสนามแข่งพวกอเมริกันฟุตบอลนั่นแหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของพวกแบบว่ามหาลัยพวก major พวกรุ่นเด็กอะไรเงี้ยไม่ใช่รุ่นนี้อันนี้ถ้าผมไม่ผิดนะซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราเจอแผนภูมินะครับท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับไฟป่าที่ลุกลามมาคือสีแดงเนี่ยคือมึงต้องอพยพไปแล้วใครที่อยู่บริเวณสีแดงคือต้องออกจากพื้นที่เลยส่วนสีเหลืองเนี่ยคืออยู่ในขั้นของการเตือนภัยและตรงนี้มันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถหยุดไฟลุกลามได้มากขนาดไหนแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากเรื่องของการแข่งขัน เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของบ้านของผู้นึกออกไหมบ้านของคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ครัวเรือนเลยนะครับที่จำเป็นจะต้องอพยพก่อนแต่ก็โชคดีอยู่นิดนึงครับคือในความโชคร้ายอย่างน้อยคือเขาได้มีระบบการเตือนภัยอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบว่าค่อนข้างที่จะย้ายคนออกไปได้เยอะส่วนคนที่บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปดูรายงานนะครับแต่เข้าใจว่าได้ทำการอพยพกันออกมาหมดแล้วและคนที่เกือบได้รับผลกระทบครั้งนี้นะครับนั่นก็คือสตีฟเคอร์ครับสตีฟเคอร์เนี่ยบ้านเก่าแบบตอนที่เป็นเด็กแกอยู่ในบริเวณที่ไฟไหม้พอดีแล้วแกก็บอกด้วยครับว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แบบนี้เนี่ยแกยังเพิ่งกลับไปบ้านไปกินข้าวเย็นกับแม่แกอยู่เลยแล้วออกมาโอ้โหอยู่ดีๆไฟไหม้คือแบบมันเป็นอะไรที่ surreal แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคือตกใจมากคือแบบอันเนี้ยมันเป็นไฟที่ลุกลามผลกระทบที่ตามมาอย่างนี้นะครับแล้วคนที่ประสบภัยพิบัติเหมือนกันก็คือคาวายครับก็คือครอบครัวแกอยู่ที่ แอล เอ นะครับแกก็แบบว่าเอ้ยทาราลูโค้ชของทีมขออนุญาตไปดูหาครอบครัวก่อนได้ไหมคือเป็นห่วงครอบครัวตัวเองนะครับเพราะอยู่ในเขตที่จำเป็นจะต้องอพยพโดยด่วนอย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เราต้องคอยดูสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรตรงนี้ในฐานะของมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราก็คงได้แต่ว่าสวดภาวนาส่งกำลังใจไปให้นะครับว่าอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรร้ายแรงไปมากกว่านี้นะครับไฟตอนนี้เนี่ยกินเนื้อที่ไปกว่า สองหมื่นแปดพัน เอเคอร์หนึ่งเอเคอร์เท่ากับ สี่พัน ตารางเมตรโอ้โหหนึ่งตารางเมตรก็คือหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเนี่ยประมาณนี้อ่ะประมาณโต๊ะโอ้จะบอกว่าประมาณโต๊ะผมก็ได้อ่าสมมติอ่ะนี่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 โต๊ะของผมเนี่ยกว้างเนี่ยแปดสิบยาวเก้าสิบก็ประมาณร้อยคูณร้อยประมาณแบบนั่นแหละคือกว้างหนึ่งร้อยเมตรสูงหนึ่งร้อยเมตรคือร้อยคูณร้อยถูกไหมเนี่ยประมาณโต๊ะตัวเนี้ยความขนาด สี่พัน ตัวคือหนึ่งเอเคอร์แล้วอันนี้แม่ง สองหมื่นแปดพัน เอเคอร์ท่านผู้ชมคิดดูว่าเป็นพื้นที่ขนาดไหนคือแบบ <coughs> ตกใจก็ตกใจไปเป็นหวัดก็เป็นด้วยอันนี้ก็นั่นแหละครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับกับการที่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครว่าอะไรหรอกที่เมื่อเช้าเนี่ยเลเกอร์กับทางด้านของชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะครับที่ต้องระงับเกมการแข่งขันไปนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับนอกจากเรื่องของไฟไหม้แล้วยังมีเรื่องของเรตติ้งของ เอ็น บี เอ ที่กำลังตกลงอีกด้วยครับตรงนี้มันเป็นที่ทราบกันดีเนาะว่า เอ็น บี เอ กำลังตกฮวบไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่ทีนี้นักข่าวก็เลยไปถามนักบาส เอ็น บี เอ ชื่อดังนะตอนนี้ที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับอย่างโดโนแวนมิเชลที่อยู่กับทีมคลีฟแลนด์คาเวเลียที่กำลังมาแรงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่จะต้องพัฒนาตรงไหนเพื่อให้ เอ็น บี เอ เนี่ยกลับมามีเรตติ้งเหมือนเดิมคุณรู้สึกอย่างไรในฐานะของคนเคยดูบาสเคยเป็นแฟนบาสมาก่อนแล้วตอนนี้ก็ได้เป็นนักบาส เอ็น บี เอ ตัวโดโนแวนมิเชลออกมาบอกเลยนะครับว่าถ้าให้พูดจากใจจริงแบบว่าอย่ามาปรับผมนะอะไรเงี้ยผมคิดว่านักบาส เอ็น บี เอ จำเป็นจะต้องสู้กันให้มากกว่านี้สู้กันให้มากกว่านี้ไม่ใช่แค่ในสนามแต่มันต้องนอกสนามด้วย นี่ไงคนมันอยากเสพดราม่า เอ็น บี เอ มันต้องมีโหนกระแสแล้วเชื่อผมอดัมซิลเวอร์จ้างพี่หนุ่มกรรชัยไปเลยรับรองคนดู เอ็น บี เอ ทั่วโลก แต่นั่นแหละท่านผู้ชมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โดโนแวนมิเชลบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่อยากจะพูดแบบนี้หรอกแล้วก็พูดแบบติดตลกนะครับว่าการต่อสู้กันการเถียงกันในโลกโซเชียลในสนามหรือแม้แต่ความบาดหมางกันระหว่างผู้เล่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมจำเป็นครับจำเป็นสำหรับคนดูเราที่เราเสพคอนเทนต์อะไรตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นักกีฬา เอ็น บี เอ เนี่ยค่อนข้างมีมิติ character หรือว่าความน่าสนใจค่อนข้างแบนมันไม่ค่อยมี story เราไม่ค่อยรู้จัก character คืออย่างสมมุติว่าก่อนหน้านี้อ่ะอย่างเลบรอนเจมส์ทุกคนให้ความสนใจตั้งแต่เข้ามาในลีกว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์มี story มีเรื่องราวแล้วก็เรื่องของการทรยศเมืองการกลับมาช่วยกอบกู้ เราถึงอยากดูเราถึงอยากติดตามเขาโอเคไอ้ความเก่งอันนี้คือความเก่งอ่ะมันมันยืนพื้นไว้เลยนะเรื่องของฝีมือยืนพื้นไว้ก่อนเลยนะแต่อันที่เป็นส่วนเสริมเนี่ยเราก็จะมาพูดกันตัวเคอรี่ก็มีเรื่องราวประวัตินะเคยเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะคู่แค้นกับเลบรอนอะไรเงี้ยเราเคยดูแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเมจิกจอห์นสันกับแลรี่เบิร์ดตัวเมจิกจอห์นสันเนี่ยเล่นแบบมีเสน่ห์อยู่ในสนามก็จริงแต่เรื่องที่ทำให้แบบว่าโอ้โหบาสมันตื่นเต้นไปยิ่งกว่าฝีมือของเมจิกจอห์นสันเนี่ยเมื่อคือเรื่องราวความเป็นคู่แค้นเป็นคู่ปรับกับแลรี่เบิร์ดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เมจิกจอห์นสันมาเจอกับแลรี่เบิร์ดทีไรเนี่ยคนก็อยากดูมันก็มี story ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไมเคิลจอร์แดนโคบี้ไบรอันแบ็กมัมบ้า mentality คือแม่งเล่นคนเดียวยิงแสกหน้ายิงแสกหน้านู่นนั่นมันมีเสน่ห์ของมันแต่พอกลับมาที่ณปัจจุบันครับถึงแม้ว่าสถิติทุกอย่างการทำแต้มการ rebound ความแม่นยำทุกอย่างดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเลยอันนี้ถ้าพูดกันตามตรงถูกไหมเมื่อก่อนเนี่ยยิงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหเหี้ยแม่งแม่นสัตว์แต่พอมาเดี๋ยวนี้ปุ๊บยิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าไม่แม่นแล้วต้องยิงอย่างน้อยลงประมาณ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเกมนะท่านผู้ชม ถึงจะถือว่าเออคนนี้ยิงแบบโอ้วันนี้ยิงแม่นเว้ยวันนี้ยิงมา แต่เมื่อก่อนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอู้ก็แม่นแล้ว แต่ทีเนี้ยคำถามว่าเมื่อนักบาสมีสถิติดีขึ้นเล่นดีขึ้นแล้วทำไมคนไม่ค่อยสนใจดู เออไม่ไม่เขาบอกงี้เขาบอกว่าตอนแรกคนก็แบบเหมือนมาพูดมาว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้บาส เอ็น บี เอ มันมีแต่ยิงสามแต้มใครก็ยิงสามแต้มมันเลยน่าเบื่อไม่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 มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ว่าคุณจะเล่นด้วยวิธีแบบไหนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นหลักเพียงแต่ว่าทุกคนเอาการยิงสามแต้มมาเป็นแพะรับบาปเฉยเพราะสุดท้ายแล้วเราก็อยากรู้ว่าใครชนะใครเก่งกว่ากันใครแม่นกว่ากันใครอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งในเกมบาสเกตบอลถึงแม้จะยิงสามแต้มมากขึ้นก็จริงแต่ว่ามิติของเกมมันก็เปลี่ยนไปด้วยเรื่องของการเคลื่อนบอลแล้วก็รวมไปถึงการยิงสองแต้มการเข้าไปแล้วมันก็ยังคงมีอยู่มันก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มันทำให้หายไปจริงๆเลยเขาบอกว่าเป็นเนื่องจากเราเนี่ยไม่รู้สึกสนิทกับนักบาส เอ็น บี เอ อย่างเช่นตอนเนี้ยเชกิลจิสเจสันเททัมวิกเตอร์เวเมนยาม่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าคนพวกเนี้ยเป็นคนที่อยู่ห่างจากเรามากเลยเขาลงมาเล่นในสนามปุ๊บแล้วก็จบไปไม่ได้มี story ไม่ได้มีการพูดถึงไม่ได้มีแบบนอกเกมอะไรอย่างนี้เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อมันก็เหมือนคนเล่นบาสเก่งๆมาแข่งกันให้เราดูนึกออกไหมกับอีกอันนึงถ้าสมมุติเพื่อนท่านผู้ชมมีโอกาสได้แข่งบาสเนี่ยเราก็อยากเชียร์เพื่อนมากกว่านึกออกไหมสมมติคนรู้จักท่านผู้ชมหรือเพื่อนท่านผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสไปแข่งบาส เอ็น บี เอ เราก็อยากจะเชียร์ถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเชียร์เลบรอนเจมส์โคบี้อะไรเพราะเราได้เสพ story ของเขาด้วยเรารู้สึกว่าคนนี้สุดยอดเราอยากดูคนนี้เล่นเพราะเรารู้สึกใกล้ชิดกับคนคนนี้แต่หลังจากที่ เอ็น บี เอ มีเขาเรียกว่าจำกัดจริงๆจะไม่รู้ว่าจะเรียกจำกัดสิทธิ์ไหมแต่มันเป็นนโยบายของ เอ็น บี เอ ครับที่ต้องการให้เหล่านักกีฬามีความสุภาพเรียบร้อยมีความเป็นครอบครัว family อย่ามีปากเสียงป่าเถื่อนอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดมีการรายงานเป็นข่าวนะครับว่าดไวท์ฮาวเวิร์ดออกมาเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยทวิตหรือว่าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของปาเลสไตน์ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยตัว เอ็น บี เอ ก็โทรมาหาเลยคือทวิตไปปุ๊บผ่านไปห้านาที เอ็น บี เอ เห็น เอ็น บี เอ โทรมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบโพสต์ได้ไหมเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยจริงๆซึ่งพอเป็นแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าเบื้องหลังของนักกีฬา เอ็น บี เอ แบบพฤติกรรมที่แบบว่าไม่ทำนู่นไม่ทำนี่คือ เอ็น บี เอ มันจำกัดเกินไปจนหลายคนที่บอกว่าลีก เอ็น บี เอ มัน soft อะเราก็ไม่รู้ว่า เอ็น บี เอ ไปจำกัดสิทธิ์นักกีฬาในการแสดงออกมากน้อยขนาดไหนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวนักกีฬา เอ็น บี เอ เองก็รู้สึกว่าโอเคถ้ากูพูดอะไรไปกูโดนปรับถ้ากูพูดอะไรไปแล้วมีคนโทรมาหามาห้ามเงี้ยกูก็ไม่แสดงออกหน้าที่ของกูคือมาสนามแข่งแข่งแข่งบาสจบแล้วกลับไปนอนอย่าพูดอย่าอะไรทั้งสิ้นมันก็เลยกลายเป็นแบบเอ้ามันเหมือนเราดู เอ ไอ อ่ะนึกออกไหมเราเหมือนเราดูแบบเอาเกม เอ็น บี เอ ทู เค มาแล้วก็มามามา generate ให้คอมพิวเตอร์มันแข่งกันอ่ะเราไม่ได้มีความรู้สึกสนิทชิดเชื้อกับผู้เล่นคนนั้นเราไม่รู้ story เรื่องราวมันก็เลยทำให้ความน่าสนใจในการดูมันลดน้อยลงเรารู้แค่ว่าคนนั้นเก่งแต่เราไม่รู้ว่าทำไมเราต้องเชียร์เขาอ่ะเราเชียร์เพราะเขาแค่เขาเก่งนี่หรอถูกไหมแต่ถ้าเป็นแบบเลบรอนเจมส์เอ้ยผมเชียร์เพราะเขาแก่แล้วเคอรี่เฮ้ยผมเชียร์เพราะว่าเขาเป็นคนสุภาพอะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยครับว่านักกีฬาคนนี้เป็นคนสุภาพเป็นคนแบบว่าชอบพูดแบบนี้เป็นคนติดตลกไหมอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะชอบเชียร์คนนี้เพราะเออไอ้เฮียนี่แม่งตลกดีเว้ยอะไรเงี้ยนึกออกปะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ จำเป็นจะต้องแก้ไขครับแล้วก็ เเขาบอกว่านะครับถ้าหากว่าจะมาแสดงละครตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้ว หมายถึงว่าจะให้นักกีฬามาพูดใส่กันอะไรเงี้ยมันก็ดูแปลกๆ เพราะสุดท้ายแล้ววิวัฒนาการของสื่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยนักกีฬามันก็แบบสามารถที่จะแสดงออกได้ จริง ๆเขาบอกว่านักกีฬาสามารถแสดงออกได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบมีเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องมี conference อ่ะไม่ต้องมาคุยไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมนักกีฬาถึงไม่ทำเพราะเขากลัวโดนปรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงถ้าสมมติว่าณปัจจุบันที่มีสื่อโซเชียลอะไรเยอะถ้าสมมตินักกีฬาออกมาพูดนักกีฬามีสิทธิ์ออกมาพูดมากขึ้นโดยไม่ต้องผ่านอะไรเลยอย่างเงี้ยถ้านักกีฬาทำแบบนั้นอ่ะเออคนก็จะไปตามไปตามไปตามมี story มีมีเรื่องมีเล่าอะไรให้มากขึ้นกว่านี้อีก แล้วก็ถามว่าใครนะครับที่ใช้สื่อโซเชียลได้เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับการเป็นนักกีฬา เอ็น บี เอ นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแก๊งนิวยอร์กนิกส์ครับแก๊งนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็คือทางด้านของจอร์จฮาร์ตกับเจเลนบรันสันเนี่ยเขาออกมาพูดเลยนะครับเอ้ยเขาไม่ได้ออกมาพูดดิเขาออกมาโพสต์ทวิตแบบเหมือนกับว่าเขาพยายามจะแซวกันในทีม ให้คนน่ะได้มีโอกาสว่าเอ้ยแฟนๆดูดิเราแม่งคุยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดนะครับตอนที่โตโรนโตแรปเตอร์เจอกับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเจเลนบรันสันเนี่ยข้ามเข้าไปเข้าไปใช่ไหมแล้วก็เอาหัวเนี่ยไปขวิดคู่ต่อสู้ ตัวจอร์จฮาร์ตก็ออกมา retweet แล้วก็หัวเราะครับเพราะว่าแคปชั่นเนี่ยของคนที่ที่เขาโพสต์คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเจเลนบรันสันใช้หัวอันใหญ่ๆของเขาเนี่ยเคลียร์ทางก่อนที่จะเล่นบาสนี่คือสูตรโกงของเขาแล้วจอร์จฮาร์ตก็เห็นด้วย ซึ่งโอเคพอมันออกมาในแง่นี้มันก็ดูตลกถูกไหมครับมันก็ดูตลกแต่ว่ามันจะอยู่ได้ในแค่ขอบเขตนี้ใช่หรือไม่ แล้วก็อีกอันนึงที่จอร์จฮาร์ตออกมาแซวทางด้านของเจเลนบรันสันนะครับว่าตอนที่เจอกับตัวแรปเตอร์เนี่ยคือแรปเตอร์มันมีผู้เล่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าดิกแล้วท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าดิกมันแปลว่าอะไร แล้วบรันสันเนี่ยตอนพักครึ่งใช่ไหมบรันสันก็บอกกับทีมว่าเอ้ยเดี๋ยวผมป้องกันดิกเองเดี๋ยวผมเอาดิกเองเดี๋ยวผมเอาผมเอาดิกอยู่ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะดูหยาบเกินไปแต่ว่านั่นแหละครับบรันสันบอกว่าผมอยากได้ดิกครับเอาเอาดิกมาให้ผม <laughs> นึกออกไหมคือแปลอย่างนี้มันก็กวนๆแล้วบรันสันก็ออกมาทวิตคืนครับว่าเนี่ยอย่าไปเชื่อไอ้จอร์จฮาร์ตมันโกหกอะไรเงี้ยคือเห็นไหมครับพอเราได้ตาม story เรื่องราวเงี้ยเออไอ้สองคนนี้มันดูสนิทกันว่ะมันดูตลกอะไรว่ะอยากดูมันเล่นว่ะว่าของจริงเนี่ยบรันสันมันเอาหัวมาขวิดกันไหมอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากไปดูมากยิ่งขึ้นโอเคมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลักแต่ผมเชื่อว่ามันคือส่วนเสริมสำคัญอยู่พอสมควรครับที่ทำให้การดู เอ็น บี เอ เนี่ยมันมีความสนุกมีสีสันแล้วก็มีกิมมิคมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ผมก็เลยว่าเออ เอ็น บี เอ เนี่ยเลิกจำกัดสิทธิ์ได้ไหมและแต่ว่าจริงๆแล้ว เอ็น บี เอ ก็พยายามจะแก้นะครับในส่วนที่จะเอาทีมใน เอ็น บี เอ ไปเจอกับทีมในฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือการแก้ไขในระยะยาว แต่ถ้าพูดถึงระยะสั้นตอนนี้เนี่ยช่วยแก้หน่อยได้ไหมอย่าไปปรับซีซัวอะไรอย่างเงี้ยนักกีฬาไปพูดใส่กรรมการจะเถียงกรรมการอะไรก็ไม่ได้มันแบบโอ้มัน นึกออกไหมลีกมัน soft ลงมากจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่เขาพูดคุยกันมาอ่ะจบเรื่องนี้ไปครับมาพูดถึงประเด็นของจิมมี่บัตเลอร์กันหน่อยดีกว่านะครับจริงๆจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะสามารถไปไหนได้แต่ว่าก็พูดกันมาซ้ำๆหลายคลิปแล้วแหละว่าจะไปซานโตสเปอร์โกลเด้นสเตทวอริเออร์เลเกอร์หรือแม้แต่เดนเวอร์นักเก็ตแล้วก็อีกอันนึงเออฮูสตันร็อกเก็ตก็มีอยู่ สามสี่ ทีมนี้ไม่ต้องสนใจรอให้มันประกาศออกมาวันที่ สิบห้า เดี๋ยวรู้กันแต่อันที่มันน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าทางด้านของพอลเพียสครับอดีตผู้เล่นระดับตำนานจริงๆพอลเพียสเป็นตำนานไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจผมรู้สึกว่าผมเริ่มพูดแบบเหมือนคุณปื้มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะผมต้องแบบดูแกให้น้อยลง <laughs> นั่นแหละพอเพียสออกมาบอกว่าสาเหตุที่ทีม MIAMI HEAT ตอนนี้มันไม่ไปไหนสักทีเนี่ยมันเป็นเพราะแพทไรลี่แพทไรลี่เนี่ยคือประธานของทีมครับแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ทีมเหมือนกับว่าเป็นตัวคนอยู่เบื้องหลังเอาคนนู้นคนนี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแช็คไม่ว่าจะเป็นเลบรองเลบรอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือเขาคือคนสร้าง Heat Culture Heat Culture คืออะไร Heat Culture ก็คือทีมใหญ่กว่าผู้เล่นผู้เล่นจะอยู่นอกกรอบไม่ได้ผู้เล่นจำเป็นจะต้องฟิตตลอดเวลาจะต้องมีการตรวจนะว่าเขาเรียกอะไรนะไขมันในร่างกายจะต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นคือเขาพูดว่า Heat Culture มันคือสิ่งที่เหมือนสเปอร์แต่เป็นสเปอร์เวอร์ชันที่ดูแบบโหดกว่าดุดันกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อเสียนั่นก็คือเมื่อผู้เล่นมีปัญหาภายในทีมเนี่ยทีมก็พร้อมจะเตะผู้เล่นออกไปเลยโดยที่ไม่สนใจนี่คือวิธีการทำงานของแพทไรลี่เขาก็เลยบอกว่ามันดูเป็นวิธีการที่แบบว่าเผด็จการเกินไปหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการเล่นบาสเกตบอลการเล่นเป็นทีมมันคือการรับฟังความคิดเห็นของคนหลายๆคนถูกไหมถ้าสมมุติว่าจะเอาตามแต่แพทไรลี่ที่เป็นประธานที่ไม่ใช่ตัวนักกีฬาซะด้วยซ้ำเนี่ยทีมเนี่ยมันก็อาจจะไปไม่ได้ไกลโดยเฉพาะกับยุคสมัยนี้ที่วิธีการเดิมๆมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเด็ก gen ใหม่ก็โตมาแบบใหม่เราจะมาสั่งเฮ้ยไอ้หนุ่มมึงเป็นรุ่นน้องมึงไปตักน้ำนี้เฮ้ยแพทไรลี่โซตัสเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแจ้งสรยุทธ์เลยไอ้สัตว์นึกออกป่ะมันเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วดังนั้นเนี่ยพอเพียสก็เลยบอกว่าเนี่ยที่ Heat Culture เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาก็จริงนะมันถูกสร้างขึ้นมาโดยแพทไรลี่ก็จริงแต่ว่า Heat Culture ตอนนี้มันก็กำลังถูกทำลายถูกกัดกร่อนจากการตัดสินใจของแพทไรลี่เหมือนกันทีนี้ผมก็เลยไปนั่งย้อนดูว่าเอ๊ะ มันมีใครบ้างนะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ต้องออกจากทีมจากการที่แพทไรลี่ตัดสินใจเริ่มต้นจากชาคิลโอนิลครับชาคิลโอนิลเนี่ยเคยไปอยู่กับ MIAMI HEAT แล้วก็พาทีมได้แชมป์คู่กับดีเวนเวดแล้วก็สุดท้ายก็ถูกเทรดออกไปอยู่กับฟินิกซ์ซันตอนนั้นเอ้าทำไมไม่ให้อยู่ต่อนู่นนี่นะคนก็เกิดความสงสัยจนสุดท้ายเนี่ยก็ตอนแรกก็มีการพูดนะครับว่าแช็คต้องการเงินเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรื่องผ่านไปล่าสุดแช็คก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพทไรลี่เนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองครับว่าจะให้แช็คเนี่ยออกจากทีมเพราะว่าเขามองถึงอนาคตแล้วว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยคือบาสมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วก็ทำการคุยกับแช็คว่าเฮ้ยการที่แช็คไปอยู่กับฟินิกซ์ซันเนี่ยมันก็มีผลดีกับแช็คเหมือนกันนะแล้วก็การทำแบบนี้มันก็มีผลดีทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยการแยกทางของแช็คกับ MIAMI HEAT เนี่ยมันก็เลยเป็นการแยกทางที่โอเคอยู่ไม่ได้มี hard feeling อะไรกันตรงนี้มันก็เลยแบบไปว่าแพทไลลี่ไม่ได้ว่าแพทไลลี่เป็นคนตัดสินใจให้แช็คออกแล้วทำให้ทีมมันไม่ได้ไปต่อมันก็ไม่ใช่เพราะว่าทุกคนต่างก็เห็นด้วยครับว่าแช็คตอนนั้นก็แก่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้โหเคาะโต๊ะทีเดียวเจ็บนิ้วเลยกู <laughs> แต่คนที่มีปัญหาขึ้นมาหน่อยนะครับนั่นก็คือเลบรอนเจมส์เลบรอนเจมส์เข้าไปอยู่ในทีม MIAMI HEAT แล้วก็พาทีมเข้าสู่รอบชิงแชมป์ได้ถึงสี่ครั้งได้แชมป์สองสมัยใครก็บอกว่าน่าจะอยู่ไปอีกนานเพราะว่าเลบรอนเจมส์ก็บอกเองว่า not one not two not three not four not five not six คือเราจะเอาแม่งหก เจ็ดแชมป์เลยก็อยู่ MIAMI HEAT แต่สุดท้ายในปี ส องพันสิบสี่ ที่ทางด้านของ Heat แพ้กับสเปอร์ไปเนี่ยก็เกิดประเด็นเกิดขึ้นครับ เพราะว่าเลบรอนเจมส์มีการ request ว่าเฮ้ยอยากจะขอมีส่วนร่วมกับการที่ทีมน่ะดึงคนนู้นคนนี้มาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นคนช่วยในการเลือกผู้เล่นเข้ามาเพราะสุดท้ายตัวเองเป็นคนเล่นด้วยจะได้หาผู้เล่นที่เหมาะสม รวมไปถึงเขาเนี่ยไม่ยอมลดเงินเดือนของตัวเอง คือเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันประมาณว่าแบบแพทไลลี่พูดเหมือนประมาณว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมกับการบริหารของทีมมันไม่ได้ คุณเป็นผู้เล่น แต่เขาไม่ได้พูดตรงๆนะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะพัฒนาทีมจริงๆเนี่ยลดเงินเดือนดิ เดี๋ยวผมจะขอลดเงินเดือนเลบรอนเจมส์เพื่อที่จะไปดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามา ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์หมายถึงว่าผู้เล่นดีๆในเกรดที่รองลงมาให้มันดีมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ กลายเป็นว่าเกิด conflict กันแพทไลลี่กับเลบรอนเจมส์ก็แบบไม่พอใจ แล้วอยู่ดีเลบรอนเจมส์ก็ประกาศว่า I'm come back home to the Cleveland this is for you อืมน้ำลายซึ่งแพทไลลี่ก็ออกมาคำกล่าวเลยนะครับว่าเนี่ยเลบรอนเจมส์อ่ะไม่ชอบแบบทำตามแผน คือมันมีคำหนึ่งที่แพทไลลี่พูดครับว่า stay the course stay the course ก็คือทำตามที่เขาวางแผนไว้เหมือนเหมือนเวลาที่เราไปกินอาหารที่เป็นคอร์สเป็นหรือว่าตามคอร์สเรียนถูกไหมคำว่าคอร์สเนี่ยก็คือแบบเขาวางแผนเป็นคอร์สไว้แล้วก็ทำตามแผนวางเนี่ยแต่เลบรอนเจมส์ไม่อยากทำตามไง มันก็เลยอยู่กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งแหละซึ่งถ้าหากว่าเลบรอนเจมส์ยังอยู่กับ MIAMI HEAT เนี่ยผมก็เชื่อนะว่า MIAMI HEAT จะได้แชมป์เพิ่มอีกสักแชมป์ถึง สอง แชมป์นะครับ แล้วก็อีกคนต่อมาครับ นั่นคือตัวคริสบอสคริสบอสเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่อยู่กับทีม MIAMI HEAT แล้วก็อยากจะเล่นต่อ แต่ว่าตอนนั้นอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าคริสบอสเนี่ยแกมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ คือลิ่มเลือดในเหมือนลิ่มเลือดไปอยู่ในปอดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับทำให้แกเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่น เอ็น บี เอ ต่อได้เพราะถ้าหากว่าเล่นต่อเนี่ยเผลอๆลิ่มเลือดมันไปแข็งอยู่ในร่างกายแล้วก็ อาจจะแบบเกิดอาการเขาเรียกอะไรตัวแข็งช็อกอะไรแล้วก็สามารถเสียชีวิตอยู่ในสนามได้เลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามคริสบอสก็ไปรักษาตัวนะครับแล้วก็กลับมาที่จะเล่นแล้วคริสบอสก็บอกผมเล่นได้ผมเล่นได้ แต่แพทไลลี่ก็บอกว่า no เราปรึกษากันแล้วไม่ให้เล่นกลับบ้านไปคริสบอสก็ไม่พอใจก็บอกเฮ้ยผมยังเล่นได้ไหมไม่ผมเล่นให้ผมเล่นนิดนึงแพทไลลี่ก็บอกว่า no no is no bro เขาก็เลยมีการพูดว่าอ้าวแล้วถ้าแพทไลลี่ให้คริสบอสเล่นต่อ มันจะส่งผลดีกับ organization หรือว่าองค์กรไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงในประเด็นนี้ผมมองว่าแพทไลลี่ตัดสินใจถูกนะครับ เพราะว่ายังไงซะชีวิตคนก็สำคัญกว่าผลแพ้ชนะของเกมบาสเกตบอลแน่นอน แล้วถ้าสมมติว่าคริสบอสแบบเกิดอะไรอยู่ในสนามตัวนั้นอ่ะโอ้โหอันเนี้ยเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีก ผมมองว่ามันเป็นการยอมเสียน้อยมากกว่าเสียมากครับ เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมคิดว่าแพทไลลี่ตัดสินใจถูกนะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอ่ะสองหนึ่งนะ ผมคิดว่าพอเพียสเนี่ยน่าจะหาเรื่องพูดมั่วๆมาด่าแพทไลลี่แล้วแต่แต่แต่ มาที่ทางด้านของดีเวนเวดครับดีเวนเวดอย่างที่ทราบกันดี เขาคือตำนานสุดยอดผู้เล่น เป็นผู้เล่นที่เป็นเอก เป็นผู้เล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทางด้านของ MIAMI HEAT อยู่มาอย่างยาวนานจนมีรูปบงรูปปั้น แต่มีอยู่จังหวะหนึ่งครับในช่วงท้ายอาชีพของดีเวนเวดเนี่ยทางด้านของแพทไรลี่ก็ตัดสินใจที่จะไม่เอาดีเวนเวดอยู่กับทีมต่อ เพราะเรื่องของเงิน คือดีเวนเวดได้รับสัญญาเหมือนต่อสัญญาประมาณว่าแบบหนึ่งปี ยี่สิบ ล้านเหรียญดีเวนเวดก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะกูเป็นไอคอนของทีมนะเว้ยเสนอเงินแค่นี้ได้ยังไง รวมไปถึงให้สัญญาแค่ปีเดียวแบบนี้มันเหมือนกับพร้อมที่จะเคลียร์กันทิ้งนี่หว่าดีเวนเวดก็ไม่พอใจนู่นนี่นั่นเอ้ย MIAMI HEAT ผมทำให้ทีมมาขนาดนี้คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ไปเสนอมาใหม่ MIAMI HEAT ได้รับมาก็ กลับบ้านแพทไลลี่พี่ดิเวนเวดแม่งอย่างงู้นอย่างนี้ว่ะแพทไลลี่ก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวเพิ่มข้อเสนอให้ก็แล้วกันเป็นสองปีสี่สิบล้าน <laughs> เหมือนจะดีขึ้นนึกออกปะก็คือแค่เพิ่มระยะเวลาให้เท่านั้นเองครับดีเวนเวดก็บอกโอ้โหทำแบบนี้มันดูถูกกันนี่หว่าแพทไลลี่ก็บอกเฮ้ยดูถูกอะไรด้วยอายุด้วยทีมอะไรแบบนี้คุณฝีมือตอนเนี้ยคุณอยู่แบบนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีเวนเวดไม่พอใจครับก็เลยตัดสินใจย้ายทีมไปอยู่ตอนนั้นก็ไปอยู่คลีฟแลนด์คาวาเลียไปอยู่ชิคาโกบูอะไรอย่างเงี้ยบ้างซึ่งการตัดสินใจแบบนี้มันเหมือนเป็นการหักหน้าครับมันเหมือนที่อาสมมติถ้าพูดกันตามตรงอย่างเงี้ยอย่างดัลลัสแมฟริกเดิร์กโนวิสกี้อายุแก่แล้วนะครับแต่ว่าดัลลัสแมฟริกก็พร้อมที่จะให้เงินก้อนโตให้สัญญาระยะยาวกับเดิร์กโนวิสกี้แต่เดิร์กโนวิสกี้ก็แบบเอ้ยผมแก่แล้วผมเอาเงินน้อยลงก็ได้เพื่อมาเสริมทีมผมแบบไม่อยู่ก็ได้อะไรคือเป็นการพูดกันเรื่อยๆเพราะว่าทางทีมให้เกียรตินักกีฬาก่อนแต่ว่าการกระทำของแพทไรลี่มันดูเหมือนไม่ให้เกียรติดีเวนเวดครับซึ่งตัวแพทไรลี่เองก็ออกมายอมรับนะครับหลังจากที่จบเหตุการณ์นั้นไปผ่านไป สามสี่ ปีแพทไรลี่ก็ให้คำสัมภาษณ์นะครับว่าเออผมรู้สึกว่าผมยื้อดีเวนเวดไม่พอหมายถึงว่าพอมานึกถึงตอนนี้ตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าดีเวนเวดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องการเงินหรอกแต่เขาอ่ะแค่ต้องการได้รับเกียรติให้รู้ว่าทีมเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเขาแต่การให้สัญญาแค่แบบปีเดียวอ่ะสัญญาระยะสั้นแค่ปีเดียวยี่สิบล้านเหรียญน่ะมันดูเหมือนแบบแบบเอ้าทีมไม่ได้อยากให้เราอยู่ต่อแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นแพทไรลี่ก็รู้สึกผิดครับที่ไม่ได้ทำแบบมีเงื่อนไขหรือว่าแบบไปเสนอข้อเสนอที่ดีกว่านี้ให้กับดีเวนเวดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าการตัดสินใจของแพทไรลี่ครั้งนั้นนะครับที่ให้ดีเวนเวดออกจากทีมไปเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดดังนั้นก็เลยเสมอกันแบบสองต่อสองจนสุดท้ายครับมาที่จิมมี่บัตเลอร์จิมมี่บัตเลอร์เองก็เป็นหนึ่งผู้เล่นนะครับที่ช่วยให้ทีม MIAMI HEAT เนี่ยสามารถเข้าสู่รอบชิงได้ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็เข้ารอบชิงถึงสองครั้งถึงแม้ว่าจะแพ้ให้กับเลเกอร์ถึงแม้ว่าจะแพ้ให้กับเดนเวอร์นักเก็ตแต่สุดท้ายพวกเขาคือทีมแมลงสาบอย่างที่ช่องช่องอะไรนะ No Offense ได้พูดไว้ว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ MIAMI HEAT อะแต่มันอยู่รอดว่ะมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกขนาดเราไล่ผักใสมันชื้อยามาฉีดมันก็จะดุกดิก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 มาหาเรานั่นแหละมันคือทีมแมลงสาบแต่สุดท้ายพอจิมมี่บัตเลอร์มีอาการบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นนู่นนี่นั่นจิมมี่บัตเลอร์ก็แค่อยากจะพูดให้คำสัมภาษณ์ถึงความมั่นใจของเพื่อนร่วมทีมว่าเฮ้ยจริงๆทีมเรามีดีถ้าทีมเราลงเล่นครบถ้าผมสามารถลงเล่นได้เราน่าจะสามารถเอาชนะบอสตันเซลติกได้คือจิมมี่บัตเลอร์อาจจะพูดในแง่นั้นแต่ว่าแพทไลลี่กลับมาตอบสู่สาธารณะว่าเฮ้ยลงเล่นไม่ได้ก็หุบปากไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช้คำว่าหุบปากไปเฮ้ยมันได้เหรอวะพี่แพทไรลี่นั่นแหละครับอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสามต่อสองแล้วที่แพทไรลี่คือคนที่ทำให้องค์กรของ MIAMI HEAT มันกระส่ำกระส่ายประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรคลิปนี้นานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเยอะเกินไปดังนั้นขอจบคลิปได้เพียงเท่านี้ปึ้ง